สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้ขอเสนอตอน動詞 episode 4 นะครับ ก็คือเวอร์ชั่นสุดท้ายของหมวดตัวนี้แล้วอ่ะเนาะก็จะเป็นตอนที่ 4 นะครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากตัวนี้ครับ ดูนี่เลยนก บินนะครับ หรือกระโดด ใช้คำเดียวกันนะครับ ก็คือโทบุแปลว่า บิน ทมดะ บินแล้ว ทมเดะจงบินนะครับ ซึ่งถ้ากรณีที่เราใช้คำช่วยโวหรือโอแล้วแต่ว่าจะออกเสียงยังไง อันนี้แล้วแต่ไม่ซีเรียสเนาะก็จะเป็นจุดจุดจุดโอโทบุก็จะเป็นกระโดดอะไรหรือบินอะไรนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องบินกิริยาเนาะเราก็จะนึกถึงท้องฟ้าก็คือบินล่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบินบนท้องฟ้าไม่ใช่เขาเรียกว่าบินบินบินนึกออกแล้วภาษาไทยเขาเรียกว่าโบยบินใช่ไหม <laughs> น่าจะใช่แหละโบยบินหรือเปล่านะคอมเมนต์บอกพี่ริวหน่อยแล้วกันพี่ริวไม่ค่อยเก่งภาษาไทย <laughs> โซลาโทบุก็บินโบยบินบนท้องฟ้าหรือว่าบินบนท้องฟ้าอารมณ์ประมาณนี้โซละแปลว่าท้องฟ้าเนาะโซลาโทบุก็จะบินบนท้องฟ้าโซลาโทมดะก็อารมณ์บินขึ้นบนท้องฟ้าแล้วโซลาโทมเดะก็คือจงบินขึ้นไปบนท้องฟ้าอารมณ์ประมาณนี้นะครับนี่คือโทบุหรือบินเนาะใช้โอแบบนี้ได้เลยต่อไปนะครับก็คือนี่เตะลูกบอลนะเตะนะครับภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าเครุเตะนะครับเตะแล้วก็จะเป็นเคตะจงเตะก็จะเป็นเคเตะนะครับทีนี้โอเครุเตะอะไรอันนี้เยอะเลยครับเตะฟุตบอลเตะลูกบอลเตะต้นไม้เตะ <laughs> จะเตะต้นไม้ทำไมเนี่ย <laughs> ก็คือยกตัวอย่างพี่ริวเอามาก็คือโบรุก็คือลูกบอลนะครับโบรุโวเครุก็จะเป็นเตะลูกบอลโบรุโวเคตะเตะลูกบอลแล้วโบรุโวเคเตะจงเตะลูกบอลโอเคไหมครับไม่ยากเนาะไปต่อนะตึง นี่เลยครับ นั่งคล่อม นะครับนั่งคล่อมนะเนาะแบบอารมณ์แบบนี้คล้ายๆกับขี่นะครับ ก็ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่า มาตาการุ มาตาการุนะครับคือนั่งคล่อมนะครับนั่งคล่อมแล้วก็จะเป็น มาตากาตะ มาตากาตะนะครับแล้วก็จงนั่งคล่อม ก็จะเป็นมาตากาเตะโอเคเนาะทีนี้โอ มาตาการุ นะครับ คือ ไม่นึกมันอารมณ์คือเหมือนกับนั่งนะครับถ้าดู EP ก่อนเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ว่านั่งจะใช้โอไม่ได้นะครับมันไม่มีคำที่จะมาใส่ข้างหน้าโออ่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นนั่งค่อมมันก็เป็นกิริยาอารมณ์นั่งเหมือนกันดังนั้น จุดจุดจุดโอมาตาการุคือ ไปหามาแล้วอ่ะไม่มี ข้าม <laughs> ต่อไปตามรูปภาพเลยครับออกภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าเดรุนะครับเดรุก็คือออกอะเนาะออกแล้วเดตะ จงออกเดเตะ นะครับทีนี้ คำช่วยโอ ก็คือทำอะไรอะไรอยู่ข้างหน้าทำอยู่ข้างหลัง เราจะบอกว่าโอเดรุเราจะออก ก็ออกจากห้องอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะครับ เฮโอเดรุออกจากห้อง เฮโอเดตะออกจากห้องแล้วเฮโอเดเตะก็จงออกจากห้อง นะครับ อันนี้สามารถใช้เป็นสถานที่ใส่ข้างหน้าโอได้เลยนะเช่นกาโกเดรุก็ออกจากโรงเรียนไคเชาเดรุก็ออกจากบริษัท นะครับเอโอเดรุก็ออกจากบ้าน นะครับต่อไปก็เป็นการเข้านะครับ เข้าภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าไฮรุ ไฮรุนะครับคือเข้าเนาะถ้าเข้าแล้วก็ไฮตะ จงเข้าไฮเตะ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับจุดจุดจุดโอไฮรุเข้าอะไร ก็เข้าประตูนะครับ ประตูก็คือตัวมง นะครับมงโอไฮรุก็คือเข้าประตูนะครับมงโอไฮตะก็เข้าประตูไปแล้วมงโอไฮเตะจงเข้าประตูไปอารมณ์ประมาณนี้นะครับต่อ ประกอบอาชีพหรือทำงานหารายได้นะครับ เรื่องหมวดอาชีพเคยสอนไปแล้วอ่ะเนาะหาตาลากุ หาตาลากุก็คือการประกอบอาชีพนะครับทำงานหาเงินอารมณ์ประมาณนี้ ถ้าประกอบอาชีพแล้วก็หัตตาไลตะ จงประกอบอาชีพก็หัตตาไลเตะนะครับจุดจุดจุดโอหัตตาลากุนะครับอันนี้ก็จะเป็น ประกอบอาชีพ แบบไหน เพราะว่าฮาตารากุมันคือกิริยาแสดงว่ามันเป็นการกระทำนะครับ เช่นดูฟังกินมองอะไรประมาณนี้มันเป็นกิริยา ดังนั้นคำที่พี่เรียวเอามาก็จะเป็นคำนี้ฮุเซ ฮุเซแปลภาษาไทยตรงตัวก็คือ ฮุไม่เซถูกต้องฮุเซก็คือไม่ถูกต้องนะครับ กรณีที่เราใช้คำว่าฮุเซโอฮาตารากุก็จะกลายเป็นว่าประกอบอาชีพไม่สุจริต ก็คือประกอบอาชีพไม่ดี นะครับ ฮุเซโอฮาตาไลตะก็คือ มีการกระทำ แบบประกอบอาชีพที่ไม่ดีมาแล้วมันผ่านมาแล้วอ่ะเนาะ ฮุเซโอฮาตาไลเตะอันนี้แปลกจงประกอบอาชีพให้มันไม่ดี <laughs> ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นอย่างที่บอกนะครับให้เราดูที่ความเหมาะสมนะครับเพราะว่าในข้อสอบ N1 ถึง N5 โจทย์เขาไม่ได้บอกว่าจงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง โจทย์เขาบอกว่าจงเลือกคำตอบที่เหมาะสมที่สุด ดังนั้น4ข้อที่เราต้องเลือกมันอาจจะถูกทุกข้อแต่จะมีแค่ข้อเดียวที่มันเหมาะสมดังนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณไม่ใช่จาน วิจารณญาณในการ รับชมไม่ใช่ในการหาคำตอบด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะเน้นว่า มันถูกต้องแบบนี้1บวก1ต้องเป็น2แต่ภาษาญี่ปุ่นมันไม่เสมอไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาษาญี่ปุ่นมันเหมือนกับ เพื่อนๆมีมือถือใช่ไหมเปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดเครื่องคิดเลขแล้วก็จิ้มลงไปครับ1บวก1คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราคิดปกติใช่ไหมแบบถ้าเราเอาความถูกต้องนะ1บวก1เท่ากับ2 2คูณ2ก็ต้องเป็น4ดังนั้น1บวก1คูณ2ต้องเป็น4ใช่ไหมแต่เครื่องคิดเลขมันจะออกมาเป็น3นะ เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เหมาะสมที่จะเป็น4ครับงงอ่ะดิลองเอาเครื่องคิดเลขมาจิ้มดูเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวหาว่าพี่ริวโกหก <laughs> เดี๋ยวเราจะรู้ว่าความเหมาะสมมัน เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในภาษาละไม่ใช่ความถูกต้องนะครับไปต่อชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับชวนแฟนอะไรอย่างงี้เนาะ ชวนภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าซาโซ ซาโซนะครับชวนแล้วซาโซตะจงชวนซาโซเตะนะครับจุดจุดจุดโอซาโซก็คือชวนอะไรก็ต้องชวนคน ชวนเพื่อนชวนแฟนชวน มันเป็นกิริยาไงเราก็ต้องชวนอะไรใช่ไหมครับฮิโตซาโซก็คือชวนคนฮิโตซาโซตะชวนคนแล้วฮิโตซาโซเตะจงชวนคนโอเคไหมครับอย่าสับสนนะเพราะว่ามันคือกิริยานะครับคือทำอะไรนะครับบางทีเนี่ยเรียนไปเรียนมาเราจะสับสนไงก็คือชวนอะไรก็ชวนไปเที่ยวไง ไม่ได้นะครับมันคือกิริยามันต้องชวนคนเนาะต่อหาอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ หาภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าซากาสึ หาแล้วซากาชิตะ จงหาซากาชิเตะ นะครับก็เหมือนเดิมโอซากาสึหาอะไรก็หาคนไงครับกิริยานะหาคนดังนั้นฮิโตโอซากาสึนะครับก็จะเป็นหาคนถ้าเราเปลี่ยนเป็นโทโมดาจิโอซากาสึก็หาเพื่อน นะครับโอคาเนโอซากาสึก็หาเงินอะไรประมาณนี้แต่มันจะเป็นการหาแบบ ไม่ใช่ไปทำงานเพื่อที่จะหาเงินมานะมันก็คือกิริยาเราจะต้องเดินไปค้นบ้านหาเงินเนี่ย ที่หายไปอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอย่าสับสนนะกิริยาก็คือการกระทำนะครับฮิโตซากาชิตะ หาคนและหาคนแล้วฮิโตซากาชิเตะจงหาคน อารมณ์ประมาณนี้เนาะไปต่อ นี่เลยครับ ให้กำเนิดภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าอูมุ นะครับให้กำเนิดแล้วอุมดะ จงให้กำเนิดอุนเดะ นะครับจุดจุดจุดโออุมุก็นี่เลยครับ ไข่ไง ทามาโงอุมุก็ให้กำเนิดไข่นะครับทามาโงอุมดะก็ให้กำเนิดไข่เรียบร้อยแล้วทามาโงอุมเดะก็ นี่ครับจงให้กำเนิดไข่ อารมณ์ประมาณนี้เนาะวิธีการใช้ ต่อไปก็จะเป็นไหลอารมณ์ประมาณนี้ครับเนี่ยของไหลบนแม่น้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องอย่างนี้นะครับไหลภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่านา กาเลรุ นากาเลรุนะครับไหลแล้วนากาเลตะ จงไหลนากาเลเตะนะครับจุดจุดจุดโอนากาเลรุนะครับ ก็ มันมีไม่กี่คำจริงๆนะครับเพราะไหลก็คือกิริยาใช่ไหมที่พี่ดิวหามาได้ก็จะมีตัวนี้ชิคาคุโอนากาเลรุก็คือไหลอยู่ใกล้ๆ ชิคาคุโอนากาเลตะก็ไหลอยู่ใกล้ๆไปแล้ว ชิคาคุโอนากาเลเตะจงไหลอยู่ใกล้ๆข้าอารมณ์ประมาณนั้นโอเคไหมครับ โอเค back กลับ back กลับไปฝึกออกเสียงกันดีกว่าเนาะ โอเค ทีนี้เหมือนเดิมพี่ดิวจะออกเสียงภาษาญี่ปุ่น ให้ทุกคนพูดตามแล้วก็จะออกเสียงภาษาไทยให้ทุกคนฟังนะครับมันเป็นเทคนิค Shadowing นะครับที่หลายๆคนน่าจะฝึกกันอยู่นะน้องๆที่เรียนเพื่อที่จะเป็นล่ามอ่ะเนาะโอเคไปลุยกันเลยพูดตามให้ได้นะออกเสียงให้ถูกต้องด้วยลุย โทบุ บิน โทมดะบินแล้ว ทนเดะจงบิน เครุ เตะ เคตะเตะแล้วเคเตะจงเตะ มาตาการุนั่งค่อมมาตากาตะนั่งค่อมแล้วมาตากาเตะจงนั่งคล่อมเดรุออกเดตะออกแล้วเดเตะจงออกไฮรุเข้าไฮตะเข้าแล้วไฮเตะจงเข้า ฮาตาลากุประกอบอาชีพฮาตาไลตะประกอบอาชีพแล้วฮาตาไลเตะจงประกอบอาชีพซาโซชวนซาโซตะชวนแล้วซาโซเตะจงชวนซากาสึหาซากาชิตะหาแล้วซากาชิเตะจงหา อุมุให้กำเนิดอุมดะให้กำเนิดแล้วอุนเดะจงให้กำเนิด นา กาเลรุไหล นากาเลตะไหลแล้วนากาเลเตะจงไหล จบแล้วเป็นยังไงบ้างครับเรื่องกริยากับคำช่วยโอนะครับก็สอนต่อเนื่องมา part นี้เป็น part ที่4ซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมอาจจะต้องดูหลายๆรอบนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าท่องน่าจำน่าเรียนรู้ด้วยเนาะแล้วก็คลิปถัดไปก็จะเป็นตัวสรุปกริยาให้นะครับว่ากริยาเนี่ยมันมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามฝากกดถูกใจกดแชร์ Subscribe YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ตอนดึกๆนะครับตอนเที่ยงคืนก็เจอกันกับพี่ริวอีกครั้งหนึ่งในคอนเทนต์หัวข้อเล่นไปเรียนไปคุยไปกับพี่ริวนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย